สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านก็อยู่ในช่องของ Dream Car Thailand ครับ ซึ่งผมโรจน์มิลาดครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในโชว์รูมครับ SUPERCAR รถสวยหรูอยู่ในนี้เลยครับ ในรายการวันนี้ครับ มีความพิเศษตรงที่ว่าผมอ่ะจะมาสัมภาษณ์ผู้บริหารสาวสวยว่ามีมุมมองกับรถ SUPERCAR ยังไง แล้วรถในฝันของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ โอเค แล้วเราไปพบกับเธอคนนั้นเลยดีกว่าครับ ตามผมไปครับ
너 정말 이쁘다 이쁘다 이쁘다니까 왜 내 말 믿지 않는 건데 왜 말하고 말하고 아무리 말해도 반한 듯.
สวัสดีครับน้องวี
สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วเจอกันบ่อยๆ
อ่าเจอกันอีกแล้ว นี่ครับอ่าคุณคุณวีนะ เดี๋ยวแนะนำตัวเองนิดหนึ่ง
<laughs> ค่ะ ก็วีนะคะ เป็น
ทำอะไรบ้าง คือเป็นเป็น
<laughs> เป็นหลายอย่างเลยอะ
อ่า เราจะบอกว่าเป็น partner
เป็น partner กับพี่โรจน์แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรากำลังจะเปิดมิราสาขาราชพฤกษ์ด้วยกันค่ะ
คือคืออย่างนี้คุณคุณวีเนี่ยนะครับเขาทำร้านอาหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร้าน Blooming Gallery หรือว่าจะเป็นชานมย่อเบใช่ไหม
ใช่ค่ะเบ
เบที่ร่วมกับ
ทำร่วมกับพี่เมพิชชนาธนะคะแล้วก็มีทำร้านต่อขนตา
ดารา อ่า นั่นแหละ
Beauty Bar ค่ะ กับโฟนะคะ แล้วในร้านต่อขนตาเนี่ยเราก็มี injection ไอ วี อะเขาเรียกว่าอะไรอะ inject คือฉีดวิตามินเข้าเข้าเส้นด้วย
ฉีดวิตามินใช่ไหมไม่ใช่ฉีด
ใช่ ฉีดวิตามิน
อะไรนะ
ฉีดวิตามินเข้าเส้น
โอเค อ่า
<laughs> อยากฉีดอย่างอื่นต้องหลังไมค์
ครับทุกท่านเห็นไหมครับว่าวันนี้แขกรับเชิญผมนี่ไม่ธรรมดาครับ
<laughs> ยังไม่จบเลยนะ
อย่าพึ่งพอแล้วพอแล้ว เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นคือสาวสวยนะครับแล้วก็ทำงานหลายอย่างแล้วรวมถึงกำลังจะมาเป็น
<laughs>
partner กับที่อีกธุรกิจหนึ่งของเราด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราผมก็มีความตั้งใจว่าอยากจะมาถามนะครับอันแรกก่อนว่าถ้าผู้ชายขับ SUPERCAR เนี่ยมีมุมมองว่ายังไง
ผู้ชายขับซุปเปอร์คาร์มาจีบเราถูกปะ
อืม เอออย่างนั้นก็ได้มาจีบ
มันก็เท่นะ มันก็ cool เราก็รู้สึกว่า
เออฮะ
เฮ้ย คนนี้แบบโปรไฟล์ที่บ้านน่าจะต้องดี
อืม
ด้วยมีฐานะดีหน้าตาดีคือเอาง่ายๆขับรถเอ่อยาริสมารับกับขับรถปอร์ชมารับอะความรู้สึกมันก็คนละแบบนึกออกไหมความความหล่อ <laughs> มันก็แตกต่างกัน <laughs> ใช่ใช่ใช่เหมือนเราใส่นาฬิกาแพงๆมันหล่อทันทีขณะที่ใส่นาฬิกาแบบกิ๊กก๊อกเนี่ยมันก็คนละแบบ
คือมี SUPERCAR ปุ๊บมันหล่อทันทีเลย <laughs> โอเค อ่าแล้วเดี๋ยวถามน้องอีกนิดนึงว่าถ้าในมุมมองของสาวนักธุรกิจที่สมมุติว่าประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับว่าน้องคิดว่าสนใจซื้อรถ SUPERCAR ไหมมีรถ SUPERCAR ในฝันอยู่ไหมอย่างเงี้ย
คือถ้าเราเอ่อประกอบธุรกิจแล้วทำงานหาเงินได้เยอะเนี่ย
อืม
มันก็ต้องยอมรับว่าถ้าเราเอ่อมีรถอื่นๆตามลำดับขั้นมามากพอแล้วเนี่ย SUPERCAR มันก็เป็นเหมือน ทางเลือกที่ถ้าเรามีเงินเราก็ต้องซื้ออยู่แล้วอะค่ะ มันก็คล้ายกับเราซื้อนาฬิกาสะสมไปเรื่อยๆอะ
อืม
คือเราก็คิดว่ามันก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งคือ เอ่อ ถ้าเทียบกับรถ SUPERCAR กับสิ่งที่ผู้หญิงใช้อะค่ะ เช่นกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรพวกเนี้ย
อืม
ทุกอย่างมันมีมูลค่าแล้วราคามันไม่ตก ถ้าเราเลือกดีๆ เราคิดว่าเราไม่ได้มองถึงความเอ่อฟุ่มเฟือย แต่ว่าเรามองว่ามันเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างคุ้มค่า แล้วมันทำให้เราดูสวย แล้วก็ดูแพงขึ้นด้วย
นี่ครับนี่มุมมองของสาวนักธุรกิจครับว่าถ้ามีเงินนี่ทุกวันนี้ก็น่าจะมีเงินซื้อได้แล้วนะ <laughs> โอเคเราไปดูหน่อยว่าในโชว์รูมเนี้ยถ้าเป็นน้องนี่น้องชอบรถแบบไหนดีไหม
<laughs> ว่าเราชอบแบบไหน ดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวตามไปชมดีกว่าครับรถสวยๆที่นี่มีเยอะเลยครับ
ไปดูกันค่ะ
อ่า
โหคันนี้
น้องวีเป็นไงคันนี้
สเปคเลย คือจะบอกว่าจริงๆเราเป็นคนชอบ Porsche อยู่แล้วเนาะ แล้วก็
อ่า
คือด้วยรูปทรงของ Porsche เนี่ยมันดูทันสมัย คือเราไม่ชอบรถอะไรเหลี่ยมๆเท่าไหร่คืออะไรที่เป็นรูปทรงเหลี่ยมๆหรือว่ามีการแต่งเยอะๆ
อ๋อ
เช่นมีสปอยเลอร์อย่างเงี้ย ไม่ค่อยชอบ ไม่ชอบรถเรียบๆธรรมดา
อ่าชอบนี่ฮะสไตล์ผู้หญิงเห็นไหมฮะว่าอาจจะชอบโค้งมนแล้วดูเรียบๆใช่ไหม
ชอบชอบ ใช่ค่ะใช่ใช่
โอเค
แต่สีเนี่ย ถ้าเป็นตัวเราเองเราจะไม่ขับสีฟ้า
เอาเหรอไม่ชอบสีฟ้าเหรอ
มันเด่นเกินไปอ่ะเราก็ไม่มั่นใจว่าแบบมัน
อ่าเด่นไป
คือหมายถึงว่าบางทีเขาก็จะมองว่าไอ้สีแบบเนี้ยผู้หญิงต้องขับมันก็อันตรายต่อความเป็นผู้หญิงของเราด้วย
อืม
หรือบางทีขับรถสีชมพูอะไรพวกนี้ถ้าสังเกตรถที่บ้านก็จะมีแต่สีขาวสีดำสีเงิน
อ๋อ
ไม่ค่อยซื้อสีแปลนๆใช่
อ่าเขาเป็นนั้น แต่นี่ชอบ Porsche อยู่แล้วใช่ไหมคันนี้คันนี้เป็น
ชอบป๊อชอยู่แล้ว
เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera S ครับคันนี้
จริงๆอ่ะ สีเทาเขม่าเนี่ยเราชอบนะ แต่ว่าเราไม่ชอบอะไรที่มันเป็นลายมาแบบ
มาดูครับข้างคันนี้
contrast กันแบบนี้
อันนี้ดูเยอะไปใช่ไหม
เยอะไป
น้องรู้ไหมว่าคันนี้คือรถอะไร
<laughs> รู้ว่ามันต้องแพงมาก
คันนี้ คันนี้คือ Porsche นะครับ
<laughs>
Carrera จี ที สาม คันนี้เนี่ยสเปคมาจากเมืองนอกเลยนะครับรถคันนี้นี่ราคาตอนนี้ยี่สิบเจ็ดล้านนะ
แต่เอาจริงๆ ถ้าเรามีเงินอะต่อให้เรามีเงินซื้อได้อะเราก็ไม่ซื้อแบบนี้ มันอยู่ที่ความชอบสำหรับผู้หญิงนะ
อ่าอ่าฮะ
สำหรับผู้หญิง ไปงั้นลองไปดูข้างล่างสิคะเอ้ย
อืม ไป
นี่ตรงนี้เลยคันอย่างนี้ เหมาะสมครับ
นี่มันรถมอไซค์ใช่ป่ะมันเป็นรถสี่ล้อเลย
ดีครับนายเหมาะสมครับท่านนี่ไง เราก็ต้องนั่งอย่างนี้แต่ว่าลุควันนี้ไม่ได้จริงๆเราก็จะมี
อืม
moment ความแต่มันก็น่ากลัวนะไม่เคยขับ
ไม่เคยใช่ไหม
คล้ายๆโกคาร์ทหรือเปล่า แต่เราชอบขี่โกคาร์ทนะ
เออ ชอบขี่โคคาร์ทเป็นสาวลุยๆหน่อย อ่ะมามาเดี๋ยวไปข้างล่างกัน โอเคแล้วนี่อย่างนี้ชอบไหมเป็นรถ Porsche อีกคันหนึ่ง กำลังมาแรงนะเป็นรถ Taycan คือเป็นรถไฟฟ้าของ Porsche
คือรูปทรงเนี่ยผ่านชอบ
อืมอืม
สีผ่านนะคะแต่ความใหญ่อะ สำหรับเรามันไม่เหมาะกับเรามากขนาดนั้นคือมันน่าจะเหมาะกับผู้ชายตัวใหญ่ๆมากกว่า
อ่า อ่ามาดูคันนี้อีกสักคันหนึ่ง
โอ้โหนี่รถใครกำลังจะออกใหม่เนี่ย ติดโบด้วย
อืม เดี๋ยวรู้ว่ารถใครแต่ว่า อันนี้เป็น Porsche ตัวใหม่ เก้าเก้าสอง
ค่ะ
แล้ว Full Option แบบนี้เลย
เก้าเก้า
นะดูแล้วเป็นไงบ้างถ้าเทียบกับคันสีฟ้าตะกี้
มันคล้ายๆกันนะ
อืม
เดี๋ยวขอดูก่อน มันก็รูปทรงคล้ายๆกันแต่ว่าเรา
รูปทรงคล้ายๆกันใช่ไหมอ่าลองเปิดดู
ชอบเหมือนกันค่ะโหเบาะแดงด้วย
นี่มาดูครับแสดงว่า
เราพูดไว้แล้วว่าเราชอบรถเบาะแดงค่ะ
อ่าเบาะแดง เป็นไงบ้างดูแล้วเทียบกับคันสีฟ้าตะกี้
ดีกว่า ชอบมากกว่าแล้วกันค่ะคือชอบชอบเบาะแดง คือเป็นสเปครถของที่เราชอบอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
คือไม่ชอบรถที่เรียบเรียบมากขนาดนั้นค่ะ แล้วก็จอไม่ได้เยอะเนาะ
อืม ถ้าเทียบกับคันสีฟ้าตะกี้อันนี้ดูแล้วโอเคใช่ไหม อ่า
รู้เลยอะชัดเจน
โอเค
ถ้าโดยรวมนะให้เลือกว่าระหว่างคันสีฟ้ากับคันเนี้ย ด้วยสีด้วยฟังก์ชันอะไรต่างๆคือเราเป็นคนไม่ได้ชอบฟังก์ชันเยอะอยู่แล้วแต่ด้วยสีด้วยรูปทรงเนี่ยคันเนี้ยคือเบอร์หนึ่ง ชอบ
อืม โอเค
ตอบได้หรือยังว่าใครออกรถคันนี้
แล้วแล้ว แล้ว แล้วอยากรู้ไหมว่านี่รถใครอ่า
ไม่รู้
รถเราเองรถพี่เองครับเพิ่งออกเนี่ยกำลังจะออกนี่แหละอือฮึ
รถพี่เหรอ โฮ้ยดีจังเลยมีหลายราชพฤกษ์มีรถตั้งโชว์ในโชว์รูมแหละ
เตรียมเลยครับเอาไปโชว์ที่นั่นเลยนะอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไป สรุปกันสุดท้ายว่าทั้งหมดมาที่หลายๆคันเนี่ยนะครับน้องวีอ่ะเขาจะชอบคันไหน
โอ้โห เดินดูรถทั่วร้อนมากเลยอะขออนุญาตถอดเสื้อนะคะ
เริ่มร้อนเลยใช่ไหมเห็นรถแล้วเป็นไงบ้าง
ร้อนพี่ไม่ร้อนเหรอคะใส่ตั้งหลายชั้น
ก็ ก็ไม่ร้อนมากก็ร้อนนิดหน่อย
คือเขา
ทำไมถึงเห็นรถแล้วเป็นไงครับรู้สึกร้อนเลยอ่ะ
รู้สึกเหงื่อแตกเดี๋ยวต้องไปแคะกระปุกซื้อรถชอบตั้งหลายคัน
อ่าโอเค
<laughs> ค่ะ
แล้วสรุปว่าน้องชอบรถคันไหนนะ
จริงๆอะชอบหลายคันมากแต่ว่าตามความเหมาะสมและความชอบของเรานะคะด้วยสีความเรียบง่ายอย่างเงี้ยค่ะเราเบอร์หนึ่งของเราคือคันสีขาวข้างล่างนะคะเก้าหนึ่งหนึ่งนะเก้าเก้าสอง
อืม อืมฮึ เก้าเก้าส เก้าเก้าเขาเรียกว่า เก้าหนึ่งหนึ่ง แต่เป็นรหัสรถ เก้าเก้าสองตัวใหม่
อ๋อ โอเค
คาเรล่านะครับคันนั้น
ค่ะแล้วก็ชอบความเป็นเบาะแดงถ้าสังเกตเนี่ยตอนเดินผ่านมันมีคันหนึ่งรุ่นเดียวกันแต่ว่าเป็นเบาะดำก็คือไม่ชอบเลย
อืม
ค่ะ
ก็สรุปอย่างนี้นะครับว่าในมุมมองเขาก็ชอบรถที่ดูแล้วเรียบๆหรูๆไม่เยอะเกินไป
ค่ะ
นะครับโอเคก็วันนี้ขอบคุณน้องวีมากที่มาแชร์มุมมองของผู้หญิงว่ากับ
ค่ะยินดีค่ะ
SUPERCAR เป็นไงทุกท่านที่ชมอยู่แล้วชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปอันหน้าต่อๆไปนะครับวันนี้ผมกับน้องวีขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ